สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับโปรแกรม Tradingview นะฮะมีคำถามเข้ามานะครับว่าจะเพิ่ม Indicator ที่ผมใช้นะครับชื่อ Indicator ว่า Fund Flow เนี่ยไว้ดูเม็ดเงินไหลเข้าไหลออกตัวหุ้นเนี่ยนะครับ เพิ่มเข้าไปยังไงนะครับซึ่ง หาจากใน ในใน Tradingview เนี่ยมันไม่มีนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Fund Flow นะฮะ เห็นไหมครับ ซึ่งมันไม่มีนะครับไม่สามารถใช้ได้เหมือนของผมนะครับเดี๋ยวผมจะ แจกตัว indicator ตัวนี้นะครับแล้วก็สอนวิธีการเพิ่มนะครับอันดับแรกนะครับเข้ามาตรงคำว่าเนี่ยนะครับ Pi Editor นะครับ Pi Editor นะครับเข้ามานะครับกดคำว่าเปิดนะครับแล้วกดคำว่า indicator แบบว่างอันใหม่นะครับ กดเข้าไปนะฮะก็จะเป็นตัวเปล่าๆโล่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามานะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แชร์ลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ Copy ตรงตัวตรงนี้นะครับ ตัวเลขสีนี้ลงมานะครับจนหมดนี้เลยกด Ctrl C นะครับ แล้วก็ ลบตัวนี้ออกไปนะครับกด Ctrl V เห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาละ นะครับเดี๋ยวผมใส่ อันนี้เพิ่มอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขตรงนี้นะครับ อ่ามีสองขีดนะครับอ่ะโอเค นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็กดคำว่า เพิ่มไปยังกราฟได้เลยอ๋อมันต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะ ใช้ผ่าน Facebook นะฮะ เราจะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะ เปิด indicator เข้ามาได้นะครับโอเคเห็นไหมฮะก็ได้มาละ indicator Fund flow นะครับหลังจากนั้นเราก็กดคำว่า บันทึกนะฮะ นี่มันก็จะได้ Fund flow มาก็กดบันทึกไป เสร็จเรียบร้อยครับก็ได้ indicator ตัว Fund flow เข้ามาใช้แล้วนะครับ ทีนี้ตัว indicator Fund flow ของเรามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็เลยมีสองอันนะครับอันนี้อันเก่าของผมนะครับอันนี้อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามา นี่เห็นไหมครับก็จะได้ indicator เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับสงสัยตัวไหนนะครับหรืออยากได้ indicator ตัวไหนเพิ่มเข้ามานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะกดตัวนี้นะครับแล้วก็ กด indicator แบบว่างอันใหม่นะครับแล้วก็ copy script ที่เขาแจกมานะครับเอามาลงได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะแชร์ตรงนี้ไว้ให้ใต้ลิงก์ของ YouTube นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ